สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มพฤติกรรมการบริโภคกับทฤษฎีอรรถประโยชน์ ดิฉันนางสาวปิยพรบุญคุ้มเลขที่ สิบแปด
ดิฉันนางสาว Warisa Bunkhan เลขที่ ยี่สิบห้า
ดิฉันนางสาวจิตตินันท์ ไกรสัมภาคเลขที่เก้า
ดิฉันนางสาวธนัญญาวงศ์ย่าเลขที่สิบสาม
ดิฉันนางสาวนฤพร โคตรแทรกเลขที่สิบห้าค่ะ
ทฤษฎีพฤติกรรมผู้บริโภค การบริโภคเป็นกิจกรรมสุดท้ายของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ กล่าวคือ เป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการตอบสนองหรือบำบัดความต้องการให้กับหน่วยเศรษฐกิจต่างๆของระบบเศรษฐกิจ ทั้งครัวเรือน ธุรกิจ และรัฐบาล เนื่องจากทุกๆหน่วยจำเป็นต้องได้รับสินค้าและบริการ การอุปโภคบริโภคเพื่อสนองความต้องการด้วยกันทั้ง
ความหมายของการบริโภค การบริโภคในทางเศรษฐศาสตร์ หมายถึงการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ รวมถึงการนำสินค้าและบริการมาใช้ประโยชน์เพื่อการผลิตเป็นสินค้าและบริการอย่างอื่น ๆ การบริโภคไม่ได้หมายถึงการรับประทานแต่เพียงอย่างเดียว แต่การเลือกใช้บริการอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นการบริโภคเช่นเดียวกัน
บริโภคสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง การบริโภคสินค้าไม่คงทน คือการบริโภคสิ่งของ ชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วสิ่งของชนิดนั้นจะสิ้นเปลือง หรือใช้หมดไป สอง บริโภคสินค้าคงทน คือการบริโภคสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งโดยสิ่งของนั้นยังคงทนใช้ได้อีก
ปัจจัยที่ใช้กำหนดการบริโภค หนึ่ง รายได้ของผู้บริโภค ระดับรายได้ เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกบริโภคสินค้า คือ ผู้บริโภคที่มีรายได้มากจะบริโภคมาก ถ้ามีรายได้น้อยก็จะบริโภคน้อย สอง ราคาของสินค้าและบริการ เนื่องจากระดับรา ราคาของสินค้าและบริการเป็นตัวกำหนดอำนาจซื้อของ ของเงินที่มีอยู่ในมือของผู้บริโภค สาม ปริมาณเงินหมุนเวียนที่อยู่ในมือ กล่าวคือ ถ้าผู้บริโภคมีเงินหมุนเวียนอยู่ในมือมาก จะจูงใจให้ผู้บริโภคมากขึ้น สี่ ปริมาณของสินค้าในตลาด ถ้าสินค้าหรือบริการในท้องตลาดมีปริมาณมาก ผู้บริโภคจะมีโอกาสในการจับจ่ายใช้สอย หรือบริโภคได้มาก ห้า การคาดคะเนราคาของสินค้าหรือบริการในอนาคต จะมีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค หก ระบบการค้าและการชำระเงิน เป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่กำหนดการตัดสินใจในการเลือกบริโภคของผู้บริโภค
ทฤษฎีอรรถประโยชน์ อรรถประโยชน์หมายถึง ความพอใจที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้า หรือบริการชนิดนั้นๆ สินค้าหรือบริการจะให้อรรถประโยชน์มากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับระดับความต้องการของผู้บริโภคที่มีต่อสินค้าหรือบริการนั้น ถ้ามีความต้องการมาก สินค้าหรือบริการจะให้อรรถประโยชน์จากบริโภคมาก ตรงกันข้าม ถ้ามีความต้องการน้อย สินค้าหรือบริการจะให้อรรถประโยชน์จากการบริโภคน้อย อรรถประโยชน์เพิ่ม และอรรถประโยชน์รวม อรรถประโยชน์รวม หมายถึง ผลรวมของอรรถประโยชน์ทั้งหมดที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง ตั้งแต่หน่วยแรกจนถึงหน่วยที่กำลังพิจารณาในขณะนั้น อรรถประโยชน์เพิ่ม หมายถึง อรรถประโยชน์หรือความพอใจที่ผู้บริโภคได้รับเพิ่มขึ้น เมื่อบริโภคสินค้าหรือบริการชนิดนั้นเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ